สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับเรามาลองกล้องใหม่กัน วันนี้จะพาพี่น้องมาศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเหลืองนะพี่น้อง เนื้อเหลืองแล้วก็พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่บล็อกหลวงวิจารณ์เจรไนย เป็นพระยุคปลาย เวลาเราดูพระยุคปลายเราดูตรงไหน เราก็ดูตรงนี้นี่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  พิมพ์ของหลวงวิจารณ์เจรไนยนี่ นี่พิมพ์ใหญ่ใต้กระสอบมานี่ ลักษณะของ เส้นวาสนาเชื่อมหายไปนี่จุดระหว่างประมาณนี้นะครับ ลักษณะของซุ้มฝั่งขวาองค์พระ หรือว่าซ้ายมือเราจะโยนะครับ ฝั่งนี้จะชันกว่า องค์นี้จะเป็นเกตลักษณะเกต จรดซุ้มแล้วก็สะบัดเล็กน้อยเห็นไหมครับ จะมีแล้วเราดูสะบัดดูดีๆนะพี่น้องมันจะสะบัดเล็กน้อย ลองลงกล้องดู ชัดแล้วเห็นไหมครับ จะสะบัดเล็กน้อย นิดหนึ่ง แล้วก็จะแอนท้องช้างสะบัดเล็กน้อยนี่ครับคือจุดซ่อนเร้นต่างๆสะบัดเล็กน้อยนะพี่น้อง แล้วก็ลักษณะของเอวจะเป็น V shape เห็นไหม พี่น้องเห็นไหมมันจะเป็น V shape นะ เป็น V shape แล้วเอวจะผายเล็กน้อย แล้วลักษณะของการทิ้งแขนโอ้โทษ การทิ้งแขนเราจะเห็นว่า อันเนี้ยทิ้งลงมาดิ่งกว่านะฝั่งซ้ายเนี่ย แต่ฝั่งนี้จะโค้งนิดหนึ่งหักศอกนิดหนึ่ง นะครับ แล้วบริเวณนี้จะเป็นสันคมมากเลยนะบริเวณนี้นะพี่น้องครับ ดูดีๆนะจะเป็นสันคมมากเลย นี่ อันนี้กล้อง iPhone 15 นะพี่น้อง iPhone 15 มันมี เขาเรียกว่าอะไรนะ มีเลนส์มาโครในตัวก็ถือว่าจ้าบมากเลยดีมากเลย นี่ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องสังเกตก็คือลักษณะของเนี่ย ฐาน ชั้นล่างนะครับฝั่งขวา มันจะเชิดขึ้นเล็กน้อยนะพี่น้องเนี่ยมันจะบานหรือมันจะเชิดขึ้นเล็กน้อย เชิดขึ้นแล้วก็แหลมลงด้วย และขณะเดียวกันเนี่ยร่องนี้ มันจะเป็นองศาอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ มันจะไม่ตรงๆเนี่ยมันจะเชิดขึ้นเล็กน้อยเอียงขึ้นเล็กน้อย แล้วก็จะแหลมลงมาเข้ามุม และตรงเนี้ยมันจะโค้งออกโค้งเว้าอะโค้งเว้ารับส่วนนี้นิดนึง นะจะต่างจากส่วนนี้ส่วนนี้เห็นไหมครับ มันลงมาตรงๆมันไม่โค้งเว้าออก แล้วนี้ก็จะป้านแต่ว่าก็ เป็นลักษณะของโค้งนิดหน่อยจะป้านกว่า แล้วร่องนี้จะลึกมากนะครับ แล้วตรงกลางเราดูดีเราเห็นว่ามีการยุบทุกองค์นะ ฐานสิงห์ฝั่งนี้จะแยกเข้ามามากกว่า แล้วก็ชัดคมชัดกว่า ฝั่งนี้จะเอียง แล้วก็มันจะแหลมไปเชิดไปอย่างนี้นะครับ แล้วพื้นที่เนี่ย ระยะห่างจากนี่มานี่มันจะสั้น แต่นี่มานี่มันจะห่างกว่าเห็นไหมครับ ห่างกว่านะ พี่น้องลองดูลองกล้องดู นี่ครับ ชัดไหม โอ้โอ้โอ้มือชัดชัดแล้วเห็นไหมครับ แล้วมวลสารมันจะเห็นเป็นลักษณะเม็ดขาวๆขาวๆขุ่นๆอยู่ข้างในก็มีเห็นไหมครับลักษณะมวลสารต่างๆนี่ครับ เนื้อนั้นจะออกเป็นเนื้อเหลืองพระลักษณะเนื้อเหลืองแบบนี้ก็บางทีก็จะเรียกว่าเหลืองฟักทองแต่จริงๆมันไม่ใช่ฟักทองนะพี่น้อง มันอาจจะเป็นสีของลักษณะของว่านดอกทองก็ได้ นี่ฮะ มันไม่ใช่ฟักทองทั้งหมดนะฮะ แล้วก็เนื้อเนี่ยค่อนข้างละเอียดมากเลยเราซูมอีกนิดก็ได้นี่เห็นไหมครับ ไม่ลงกล้องก็ชัดนะเพราะมันเป็นกล้องมาโครอยู่ละ นี่ครับ ลักษณะเนื้อมวลสารเห็นไหมครับ มวลสารเนี่ยจะละเอียดเนียนแน่นมากแล้วก็จะ ก็เรียกว่าหนึกแน่นมากเลยนะหนึกแน่นมากนี่ครับ เนื้อแบบนี้สุดยอดมากเลยหนึกแน่นมากสวยงามมากเลยมีมวลสาร การปริการแยกก็สวยงามนี่ครับปริการแยกพอประมาณสวยงามนะครับ มีเม็ดมวลสารให้เราได้ศึกษา สวยนะครับองค์นี้ถือว่าสวยมากเลย นี่ครับ สวยไหมครับพี่น้องครับ งดงามมากเลย อยากได้ก็ว่ามานะครับ